หัวข้อ 3.2 นะคะ เป็นแบบที่กำหนดค่าไม่ได้นะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของ0คูณ infinity นะคะ แล้วก็รูปแบบของ infinity ลบ infinity นะคะ โดยที่นะคะ ถ้าลิมิตของ f(x) นะคะ คูณอยู่กับ gx เนี่ย จะอยู่ในรูปของ0คูณ infinity นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของนะคะ0 0ส่วน0นะคะ หรือ infinity ส่วน infinity ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ พออยู่ในรูปของ0ส่วน0หรือ infinity ส่วน infinity แล้วเนี่ย เราสามารถจะใช้กฎโลปิตาลได้ต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะ ในการที่เรานะคะ จะเปลี่ยนรูปของฟังก์ชันนะคะ เดิมเนี่ยนะคะฟังก์ชันเนี่ยนะคะลิมิตอยู่ในรูปของ0คูณ infinity นะคะ หากเราต้องการให้อยู่ในรูปของ0ส่วน0นะคะ เราจะนำตัวนี้นะคะทำ infinity ตัวนี้นะคะให้อยู่ในรูปของ0นะคะ แล้วก็นะคะเรารู้ว่านะคะถ้าเรามีนะคะค่าคงที่นะคะหารด้วย infinity นะคะ เราจะได้ 0 ถูกไหมคะ นั่นแปลว่านะคะ เมื่อเรานำนะคะ infinity ตัวนี้นะคะมาปรับเขียนใหม่นะคะ เป็น 1 นะคะส่วน infinity นะคะ อันนี้มองง่ายๆนะคะ เราก็นะคะสามารถจะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะจาก0คูณ infinity นะคะให้เป็นนะคะ0ส่วน0ได้นะคะ นั่นหมายความว่านะคะจากลิมิตของ f(x) คูณ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะให้ลิมิตอยู่ในรูปแบบของ0ส่วน0ได้เท่ากับนะคะลิมิตของ f(x) นะคะส่วนด้วยนะคะ1ส่วน gx ค่ะนะคะ ทำนองเดียวกันนะคะ หากว่าลิมิตของเราเนี่ยนะคะอยู่ในรูปของ0คูณ infinity นะคะ แล้วเราต้องการนะคะจะทำให้เขาอยู่ในรูปของนะคะ infinity ส่วน infinity นะคะ infinity ส่วน infinity นะคะ นั่นหมายความว่านะคะลิมิตตัวที่เรา take limit ไปแล้วเป็น0เนี่ยนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนรูปเขานะคะ เราเปลี่ยนรูปยังไงนะคะ เรารู้ว่านะคะ ถ้าเรานำหรือเราทำเป็น1ส่วน0เนี่ยนะคะ เราก็จะได้เป็น infinity นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลิมิตนะคะที่ take limit มาแล้วเป็น0เนี่ย เราจะเปลี่ยนรูปตัวนี้นะคะ เปลี่ยนรูปยังไงนะคะ เราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ0คูณ infinity นะคะให้อยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity นะคะ นั่นหมายความว่านะคะจากลิมิตของ f(x) คูณ gx เนี่ยนะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะ เท่ากับนะคะลิมิตของ gx นะคะ ส่วนด้วยนะคะ1ส่วน f(x) นะคะ ส่วนด้วย1ส่วน f(x) นะคะว่านะคะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ตัวนี้เป็น0ค่ะนะคะ เป็น0นะคะ เราไม่ต้องการตัวนี้นะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเขาเป็น1ส่วน f(x) นะคะ ซึ่งเราก็จะได้เป็นนะคะ infinity นะคะ ต่อมาเรามาทำตัวอย่างนะคะ การหาค่าลิมิตนะคะของฟังก์ชันนะคะ ในกรณีที่นะคะ ลิมิตเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่กำหนดค่าไม่ได้นะคะของ0คูณ infinity นะคะแล้วก็นะคะ0คูณ infinity เนี่ยนะคะ สลับที่ได้นะคะอาจจะเป็น infinity คูณ0นะคะเราเริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกเนี่ยนะคะเขาให้เราหาลิมิตนะคะของ x คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 3x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะถ้าเรา take limit นะคะเรา take limit นะ เรา take limit นะคะเราก็จะได้เป็นนะคะ infinity สมมุติเราแทนค่าตรงๆเลยนะคะ infinity คูณ e ยกกำลังนะคะลบ3คูณ infinity ก็จะได้เป็นลบ infinity นะคะเสร็จแล้วนะคะเรารู้ว่านะคะ เรารู้ว่าอะไรเรารู้ว่า e ยกกำลังลบ infinity เนี่ยนะคะได้0นะคะเพราะฉะนั้นลิมิตของข้อนี้นะคะก็จะอยู่ในรูปของ infinity คูณอยู่กับ0นะคะเราก็จะได้เป็น infinity นะคะคูณอยู่กับ0นะคะเสร็จแล้วนะคะพอ infinity นะคะคูณกับ0เนี่ยนะคะเราจะต้องนะคะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันค่ะ นะคะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะเปลี่ยนรูปฟังก์ชันนะคะให้เขาอยู่ในรูปของ0ส่วน0หรือ infinity ส่วน infinity นะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเราดูนะคะ e ยกกำลังลบ 3x เนี่ยนะคะ เราจัดรูปเขาใหม่ได้นะคะจัดรูปใหม่ได้ยังไงนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะมี x นะคะถ้าเราจัด x เราก็จะต้องเป็นนะคะส่วนด้วย1ส่วน x ถูกไหมคะ กับนะคะ e ยกกำลังลบ 3x นะคะถ้าเราจัดรูปนะคะเราก็จะได้เป็น1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x นะคะ เราไม่ต้องการตัวไหนนะคะเราจับเขานะคะไปเป็นตัวส่วนแต่ต้องเป็น1ส่วนนะคะ ข้อนี้เนี่ยนะคะดูจากฟังก์ชันแล้วนะคะจาก e ยกกำลังลบ 3x เนี่ยนะคะเราสามารถจะนำเขาไปเป็นตัวส่วนนะคะเดี๋ยวกำลังเขาจากติดลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะถ้าเราเขียนนะคะ ตรงๆนะคะเขียนละเอียด ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะคะ เราไม่ต้องการ e ยกกำลังลบ 3x นะคะเราจะเอาเขาลงนะคะเราก็จะได้เป็น x นะคะส่วนด้วยนะคะ1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x นะคะ1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x 1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x นะคะอันนี้เขียนแบบละเอียดนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะตัวนี้นะคะเราจะเอาเขาลงนะคะเป็น1ส่วนเนาะนะคะเราก็จะได้เป็น1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x และนะคะเสร็จแล้วนะคะเรารู้ว่านะคะ1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x ตัวนี้ค่ะ นะคะ1ส่วน e ยกกำลังลบ 3x ตัวนี้นะคะ เราก็คือหรือเราก็ได้ e ยกกำลัง 3x ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราจัดรูปนะคะจริงๆแล้วนะคะจากรูปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้เป็น x นะคะส่วนด้วย e ยกกำลัง 3x ค่ะ นะคะ เราสามารถนะคะจากโจทย์นะคะ e ยกกำลังลบ 3x เนี่ยนะคะเราสามารถจะจัดลงมานะคะเป็นนะคะ ส่วน e ยกกำลัง 3x ได้เลยนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะเราเขียนค่อนข้างละเอียดนะคะให้เห็นที่มาที่ไปนะคะว่าตัวที่เรานะคะไม่ต้องการเนี่ยนะคะเราจับเขามาเป็น 1 ส่วนตัวนั้นค่ะนะคะ1ส่วนตัวนั้นนะคะซึ่งก็คือ 1 ส่วน e ยกกำลังลบ 3x ซึ่งก็คือ e ยกกำลัง 3x นะคะเสร็จแล้วพอเราจัดรูปนะคะเราลองแทนค่านะคะเราจัดรูปเราลองแทนค่า take limit ค่ะเราจะได้เป็น infinity นะคะส่วน infinity พออยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity นะคะเราสามารถจะใช้กฎของโลปิตาลได้นะคะกฎของโลปิตาลคืออะไรนะคะคือการ diff เศษ diff ส่วนค่ะนะคะการ diff เศษ diff ส่วนนะคะจำง่ายๆนะคะตรงนี้นะคะครูเขียนให้นะคะว่าบรรทัดนี้นะคะเราใช้กฎของโลปิตาลนะคะเรา diff 1นะเรา diff x นะคะเราจะได้1นะคะหลังจากนั้นนะคะเรา diff e ยกกำลัง 3x นะคะถ้าใครจำไม่ได้นะคะ diff นะคะ e ยกกำลัง 3x นะคะ เราก็จะได้นะคะเท่ากับ e ยกกำลัง 3x นะคะเสร็จแล้วเราต้อง diff 3x ค่ะนะคะเสร็จแล้ว diff 3x นะคะเราได้ 3 ค่ะตัวนี้นะคะเราได้เท่ากับ3นะคะเท่ากับว่าเรา diff e ยกกำลัง 3x เราจะได้ 3 คูณ e ยกกำลัง 3x ค่ะนะคะเราเอามาเขียนไว้ข้างหน้านะคะ เราก็จะได้เป็น 3 คูณนะคะ3คูณ e ยกกำลัง 3x ค่ะนะคะ3คูณ e ยกกำลัง 3x นะคะเสร็จแล้วนะคะเรา take limit ได้เลยค่ะนะคะเรา take limit ได้เลยนะคะพอ take limit นะคะเราก็จะได้เป็น1นะคะส่วนด้วยนะคะ3คูณ infinity นะคะ1ส่วนด้วย3นะคะคูณ e ยกกำลัง infinity นะคะอันนี้นะคะเขียนละเอียดนะคะแต่ว่าบรรทัดนี้นะคะเอาจริงๆเนี่ยพอเรา take limit นะคะเราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะคะอ่ะครูขอใช้สีนี้นะ เราก็จะได้เป็นนะคะ1ส่วนนะคะ3 e ยกกำลัง infinity นะคะเสร็จแล้วนะคะเรารู้ว่า e ยกกำลัง infinity จะเท่ากับ infinity นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเรารู้ว่านะคะถ้าเรามีนะคะค่าคงที่นะคะหารด้วย infinity นะคะเราจะได้0นะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะลิมิตของ1นะคะส่วนด้วย3คูณ e ยกกำลัง 3x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะคะเรา take limit แล้วนะคะเราจะได้เท่ากับ0ค่ะ เราจะได้เท่ากับ0นะคะ